สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายกเตรียมพิจารณาแผนเปิดพื้นที่จังหวัดนำร่องรับนักท่องเที่ยว เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ ในวันที่ สี่ มิถุนายน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากห้อง พี เอ็ม โอ ซี ชั้น สอง ตึกไทยคู่ฟ้าโดยนายกและคณะกรรมการสบสจะหารือเพื่อติดตามความคืบหน้าผลการดำเนินงานตามมาตรการเศรษฐกิจที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วทั้งโครงการเราชนะโครงการม สามสิบสาม เรารักกันและมาตรการสนับสนุนการให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบธุรกิจและมาตรการสนับสนุนการรับโอนทรัพย์สินหลักประกันเพื่อชำระหนี้และจะพิจารณาสถานการณ์เศรษฐกิจล่าสุดเพื่อวางแนวทางในการกำหนดนโยบายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนอกจากนั้นจะพิจารณารายละเอียดแผนการเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดพื้นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในจังหวัดนำร่องตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนโดยการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงเข้าสู่ประเทศไทยตลอดจนมาตรการเพื่อสร้างแรงจูงใจให้แก่กลุ่มนักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ